การเรียนสักอะค่ะมันต้องซ้อมกับแผ่นหนังกับอะไรก่อนเนาะแผ่นหนังก็จะไม่เหมือนผิวหนังคนซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยพอไปลงคนก็แบบโอเคแต่ละคนมีไม่เหมือนกันผิวหนังไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอยิ่งลงหลายคนก็ยิ่งแบบมันเหมือนเป็นเคสไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกที่ลงคนคนแรกอะตื่นเต้นมากพอทำไปเรื่อยๆทุกๆครั้งที่ทำคนนึงเพิ่มมาคนที่สองก็จะเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาจากคนเก่าก็จะแบบไม่ให้เกิดเหมือนคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนแรกสุดจะสีไม่ติดเราก็จะแบบคนที่สองเราก็จะพยายามแบบโอเคดูให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ย งานมันก็เลยจะแบบเก็บขึ้นเรื่อยๆอย่างคนเนี้ยค่ะดีใจที่แบบสีมันสวยมากคือสีมันติดอะไรอย่างเงี้ย เกลี่ยซะเต็มที่เลยแต่แบบพอ
ต้องเก็บอาการ
ใช่พอพี่แบบนิ่งอ่ะหนูก็แบบได้ทำเต็มที่ไงก็ได้ดูงานเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ช่างก็ลดความกดดัน
เออใช่แต่แขนเป็นรอยหมดแล้วไม่ใช่